อุบัติเหตุหมู่วินาศสันตโรโค้ง 100 ศพสังขละบุรี มีผู้บาดเจ็บหลายรายเจ้าหน้าที่เร่งให้การช่วยเหลือพบสถิติ 15 วัน 3 ครั้งตาย 4 ศพบาดเจ็บ 23 คน เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 6 สิงหาคม 2568 ศูนย์วิทยุ สถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์การว่า มีอุบัติเหตุหมู่มีผู้บาดเจ็บหลายรายรถพังเสียหายหลายคัน จึงรายงานให้พันตำรวจเอกสันติพิทักษ์สกุลผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี จึงได้ร่วมกันวางแผนเพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บครั้งนี้ แพทย์พยาบาล โรงพยาบาลสังขละบุรี อส ปกครองสังขละบุรี กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 134 มูลนิธิพิทักษ์การ จึงพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อไปที่เกิดเหตุให้ความช่วยเหลือ พร้อมเพรียงกันที่เกิดเหตุหมู่ 1 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีตามที่ชาวบ้านเรียกกันโค้ง 100 ศพหลักกิโลเมตร ที่ 178 ถนนสาย 323 อำเภอทองผาภูมิไปอำเภอสังขละบุรี เจ้าหน้าที่เร่งให้ความช่วยเหลือพบนายวิชัย ชัยนิรันดรอายุ 63 ปีคน ขับรถ10 ล้อทะเบียน 836325 กาญจนบุรี มีอาการบาดเจ็บสาหัส บริเวณพวงมาลัยไม่สามารถนำร่างออกมาจากรถได้เจ้าหน้าที่ จึงช่วยกันใช้เครื่องมือตัดถ่างเป็นเวลา1 ชั่วโมง จึงนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลสังขละบุรีเพื่อทำการรักษา ส่วนผู้บาดเจ็บได้แก่นายโทนชาวมอญอายุ 52 ปี นายสุพลพัฒน์วงขวัญเมืองอายุ 30 ปี นส.กนกวรรณไทยสังคทิติกุลอายุ 33 ปี นางคไร้ชาวกะเหรี่ยงอายุ 29 ปี นายวิชัย ชัยนิรันดรอายุ 63 ปี ได้ลำเลียงผู้บาดเจ็บส่งทำการรักษาที่โรงพยาบาลสังขละบุรี จากการสอบสวนเบื้องต้นที่เกิดเหตุเป็นทางลาดชันเนินยาวประมาณ 1,500 เมตร ขณะเกิดเหตุได้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้รถ10 ล้อคันดังกล่าวไม่สามารถหยุดรถได้ทันที จึงทำให้ชนรถคันที่อยู่ข้างหน้ารถกระบะปิกอัพ 5 คันรถจักรยานยนต์ 1 คันสภาพรถที่โดนชนพังเสียหายยับเยิน จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุหมู่วินาศสันตโรคครั้งนี้ จากการสังเกตของผู้สื่อข่าวผ่านเพียงไม่ถึง 15 วันโค้ง 100 ศพที่ชาวบ้านเรียกกันได้เกิดอุบัติเหตุหมู่ 3 ครั้งมีผู้เสียชีวิต 4 รายผู้บาดเจ็บ 23 คน